ว่าแพ้ไอ้ต้น
จ้ะ ต้นชาต้นไทรอะค่ะ
ต้นชาไต้หวันนั่นน่ะเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ดีขึ้น
ค่ะดีขึ้นเยอะ
แผล ยังมีไหม
คือหายมาแล้วค่ะตามมันมีแต่ที่หน้า
ดีขึ้นมันมันหายหมดแล้วแต่ทีนี้มันโดนเหงื่อ
ก็คือไม่ไม่เหมือนกับแต่ก่อนรู้สึกว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนก่อนหน้าที่จะทานใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้เมื่อก่อนนี่ดูไม่ได้เลยนะสภาพอะ
อืม
อ๋อ
คือเวลาเรากินเข้าไปอย่างงาดำเรารู้สึกว่าเอาก่อนเราไม่ค่อยแข็งแรงร่างกายเราหนักหนักหน่วงหน่วง
ครับ จ้ะ อ่า แล้วตอนนี้
เดี๋ยวเนี้ยแบบว่า
คล่องตัว
สี่สิบสู้ยายไม่ได้
นี่
ว่าแล้ว
ไอ้ยะ
สามสิบได้
ใช่
อ๋อ
เลย
แข็งแรงมาก
แข็งแรง
อ่าเยี่ยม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 แล้วของพี่ได้กินใช้อะไรไปบ้างละ
กินงาดำค่ะ
กินงาดำไปเป็นอะไรกินงาดำปวดเข่า
เข่า
ปวดเข่า ปวดเข่านี่มาจากข้อเสื่อมหรือว่าน้ำหนักตัวเยอะ
ก็น่าจะ ที่ไรก็คันตัวแล้วเหมือนกันเนาะ
ได้ไปหาหมอหรือยังได้ไปหาหมอหรือยัง
ค่ะ
ได้ไปหาหมอหรือยัง
ไม่ไม่ได้ไปหาหมอเลย
ไม่ได้ไปหาหมอแต่ปวดนี่คือรู้สึกเองว่าปวด
ใช่
อ่า อันดับแรกน้ำหนักตัวมีผล
ใช่ค่ะ
อ่า น้ำหนักตัวมีผล เพราะฉะนั้นหนึ่งพี่จะต้องลดน้ำหนักลง แต่ไม่ต้องถึงกับ slender เหมือนกับของพี่เขาหรอกนะแต่ต้องลดลง เพราะไม่งั้นเนี่ยน้ำหนักตัวมันมันไปมันไปกดทับนะครับ แล้วเดี๋ยวพออายุเราเยอะๆ มันจะยิ่งหนักหนักกว่านี้ ถ้าเกิดเราไม่ควบคุมนะ อ่า โอเค ของยายไม่ต้องถามแล้วแหละเจอกันบ่อย
เออไม่ต้องถาม
อ่าเล่าเล่าเคสของยายก่อนของของยายเป็นเป็นอะไรแล้ววันนี้
โอ้ เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่าง อ่า คุ้มเลย
เออเป็นซับจางด้วย
เอาเป็นทรัพย์จางแต่วันนี้มาหาทรัพย์
เออ มาซับ
โอเค เอาอย่างนี้ผมคุยคุยให้ฟังแบบนี้ง่าย ๆนะครับ วันนี้พี่รู้ไหมว่าโรคอะไรที่ทำให้คนตาย เยอะที่สุด
ลูกก็เล่นได้ด้วย
มะเร็ง อ่ะ
เล่น
อ่า
เดี๋ยวจดไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
ลูกรู้สึกใจเปิดท้อง
โรคมะเร็งมีโรคอะไรอีก
โรคหัวใจครับ
โรคหัวใจ โรคหัวใจ
ใครเป็นหัวใจ
ต่อมาก็เป็นโรคเบาหวาน
เอาเบาหวาน อ่ะเบาหวาน
เบาหวานความดัน
ฟังมาแต่ยาย
สมองสมองตีบด้วยใช่ไหม
ความดัน
อืม
มันสมองตีบมันโรคเดียวกับไอ้พวกนี้
เออเออโรคเดียว
มีอะไรอีก โรคอะไรอีก
ไม่ใช่ พาสปอร์ต
ไม่รู้